ไปพอแหมเรื่องหนึ่งนะเจ้าเรื่องของมาตรการการป้องกันอุบัติเหตุซ้ำเตือเวลาเขาได้ยินข่าวเนี่ยจะบอกว่ากฎหมายออกมาถ้าหากว่ารถใหญ่ชนคนข้ามถนนหรือว่าคนเดินอยู่ริมทางถนนเนี่ยจะมีความผิดลับบัดเดี๋ยวนี้ฟังกันไหมนะเจ้าให้ดีๆเลยข้ามให้ถูกที่ปลอดภัยบ่เสี่ยงสตางค์ตยนะเจ้าเมื่อผู้ใช้รถระมัดระวังอุบัติเหตุเป็นอย่างดีละขับรถมาจากดีละแต่คนเดินถนนกลับประมาทนี่นะกะแล้วก็บ่คำนึงถึงคนอื่นโดยเน้นสะดวกเอาว่านะเจ้าแล้วก็คิดว่าบ่ต้องได้รับโทษอะหยังเพื่อเป็นการสร้างการรับรู้แล้วก็บอกต่อป้องกันบ่ให้มันเกิดเหตุการณ์ที่บ่คาดคิดขึ้นเมื่อถึงเวลาตีจะต้องข้ามถนนเปิ่นเอาพระราชบัญญัติจราจรทางบกปี
ครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และก็ตีแก้ไขเพิ่มเติมเอามาบอกกันว่าเปิ่นกำหนดไว้ดังต่อไปนี้นะเจ้าภายในระยะบ่เกินหนึ่งร้อยเมตรนับจากทางข้ามห้ามบ่ฮื้อคนเดินเท้าข้ามทางนอกทางข้ามหรือว่าทางม้าลายที่เปิ่นกำหนดฮื้อ
อืม ครับ
หรือว่าคนข้ามถนนถ้าหากว่าบ่ข้ามทางม้าลายหรือสะพานลอยในระยะหนึ่งร้อยเมตรฝ่าฝืนมีความผิดต้องชำระค่าปรับบ่เกินสองร้อยบาทตัวนะเจ้าเน้อ
ครับ
อืมกรณีที่มีสัญญาณไฟสำหรับคนข้ามถนนโดยคนเดินเท้าสามารถข้ามได้เมื่อสัญญาณไฟเป็นสีเขียวหากหันเป็นสัญญาณไฟสีเขียวกระพริบฮื้อหยุดแต่ถ้ากระพริบขณะข้ามฮื้อรีบข้ามโดยเร็วหากฝ่าฝืนมีความผิดต้องชำระค่าปรับบ่เกินสองร้อยบาทเจ้านอกเหนือจากนั้นตัวนะเจ้าถ้าหากว่าแกล้งกระโดดตัดหน้ารถเพื่อฮื้อโดนรถจนเข้าไปเนี่ยนะเจ้าแต่ผู้ขับขี่มีหลักฐานสามารถใจสู้คดีในชั้นศาลได้และหากพิสูจน์ได้ว่าผู้ถูกชนกระทำด้วยความจงใจเพื่อหวังเรียกค่าเสียหายจริงนะเจ้าผู้นั่นเนี่ยก็จะมีความผิดฐานฉ้อโกงต้องระวังโทษจำคุกบ่เกินสามปีหรือว่าปรับบ่เกิน
ครับ
หกหมื่น บาทหรือว่าตึงจำตึงปรับนะเจ้าและถ้าหากว่ามีการข่มขู่ห้องเอาทรัพย์ผู้นั่นเนี่ยอาจมีความผิดฐานกรรโชกทรัพย์แหมต้องระวังโทษจำคุกบ่เกินห้าปีและก็ปรับบ่เกิน หนึ่งแสน บาทตัวนะเจ้าเน้อเออนี่ก็เป็นมาตรการ
ปล้นตัดหน้ารถบ้านเรายัง ยังบ่ค่อยมีเรื่องจะอี้เต่าใด แต่ถ้าเราว่าหันคลิป
แม่น
เราก็จะหันต่างประเทศเป็นซะส่วนใหญ่แม่นก่อ
แม่นเวลาเราไปแอลต่างประเทศนี่ต้องระมัดระวังตัวการมีหลักฐานการติดกล้องวงจรปิดตีรถของเขาณเวลาขับขี่เป็นเรื่องสำคัญโดยไม่หยาไม่หญิงซ้ำเตือบางคนมีกรณีนะขับรถตัวกลละหันมายิงจอดแวะกาซื้อของหันมาคนเดียวอย่าเอาล่ะเป็นตั้งเก่าล่ะเอาจะเอากันเนี่ยอย่าอันต้องต้องระวังนะเจ้ามีกล้องไว้ดีที่สุดเลยเนอะ
ครับ เนาะ ครับ